ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมร้านวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมวันนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับอยากจะมาขายโละขายเหมานะครับสินค้าตีกลับนะครับอ่ะบางตัวก็ดีบ้างเสียบ้างนะครับผมก็จะขายคละนะครับขออนุญาตขายเป็นราคาช่างสินค้าไม่มีรับประกันนะครับผมย้ำนะครับสินค้าไม่มีรับประกันขายโละนะครับก็สินค้านะครับตีกลับมาบ้างอะไรบ้างนะครับผมตีกลับมาบ้างเคลมบ้างอะไรบ้างเสียบ้างพังบ้างนะครับผมก็ดีบางส่วนนะครับผมไม่ดีก็มีนะครับก็ค้าๆกันไปนะครับเอาไปซ่อมเองนะครับผมอันนี้นะครับไม่มีรับประกันผมต้องบอกก่อนนะครับขายโละทั้งหมดตามภาพแบบนี้เลย หนึ่งพัน บาทรวมส่งฟรีนะครับผม ชัดเจนนะครับฟังไม่ผิดนะครับผม สินค้านะครับจะมีหลักๆนะครับก็จะมี ชุดกล้อง Night Vision แล้วก็ Red Dot นะครับแล้วก็ Red Dot สี่รูปแบบนะครับแล้วก็ Red Dot อ่าจุดเล็งนะครับผมเป็นจุดไข่ปลาแล้วก็เลเซอร์ตั้งศูนย์ อ่าสามตัวนะครับ สินค้านะครับผมมีปัญหาไฟไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับผมต้องไปซ่อมเองนะครับสินค้าท่านจะได้ทั้งหมดตามภาพนะครับเดี๋ยวผมจะไล่อ่าเช็คให้ลูกค้ารับชมนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยนะครับอ่าสังเกตดูนะครับจอ night นะครับผมกล้องนะครับสองตัวนะครับผมจออีกนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าจอห้า ห้าจอนะครับผมแล้วก็กล้องสองตัวอ่าจอหกจอนะครับผมอ่าโอเคจอหกนะครับจอหกอันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกล้องสองตัวนะครับตัวครอบหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ไฟฉายอินฟราเรดสองตัวนะครับ ขาจับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหกตัวนะครับผมแล้วก็ที่ชาร์จถ่านนะครับ ที่ชาร์จทัดถ่านหนึ่งตัว สองตัวนะครับ อ่าตัวแปลงนะครับแล้วก็ในส่วนของ red dot สองตัวหนึ่ง สองนะครับ red dot สองตัวแล้วก็ถ่านสามโวลต์นะครับฟรีห้าก้อนแล้วก็ red dot สี่รูปแบบนะครับอันนี้ลูกค้านะครับส่งมาเคลมแบบนี้เลยแกะมานะครับ ชิ้นเป็นอ่าในส่วนชิ้นส่วน กระจัดกระจายมาในกล่องเลยแบบนี้เอาไปเลยครับผมเอาไปเลยไปซ่อมเองนะครับแล้วก็เลเซอร์ตั้งศูนย์นะครับไฟไม่ติดนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับมีอยู่สามตัวเอาไปซ่อมเองนะครับใช้งานเองอ่า ไฟฉายนะครับมีหนึ่งตัวครับด้านบนนะครับเมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับผมแล้วก็พัชเลนแล้วก็ถ่านแบบชาร์จได้สี่ก้อนฟรีนะครับเอกสารยังครบเลยนะครับ โอเคนะครับทั้งหมดนี้นะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะครับแป๊บเดียวหมดแน่นอนทักมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่พูดมาก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับผม ไม่มีรับประกันนะครับแบบโอนเท่านั้นนะครับราคา หนึ่งพัน บาทรวมส่งฟรีแบบโอนเท่านั้นนะครับผมติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แป๊บเดียวหมดแน่นอนครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ